อิ่ม
ท่าอะไรของพี่ออฟอ่ะท่ากบเหรอคะ ท่าผีเสื้อเป็นอะไรที่หนูทำไม่ได้เลย ละ สุดท้ายดอกบัวก็กลับมาที่เดิมนะ เจ๊เล่นอะไรอ่ะ อืม อ้าว เฮียทำได้ไงอ่ะ เฮียทำได้ไงอ่ะ เฮียทำได้อ่ะ เฮียออฟอ่ะเฮียออฟทำได้เปล่า อย่างเฮียอิดอ่ะ
ไม่ออกไปเหรอ มาทาครีมค่ะออก ไปนั่ง นี่เอาครีมหนูไปทาเลยค่ะ
เพราะว่านะ เขามึนหัว
อยู่ไหนวะครีมหาย 98เยอะเนาะ แต่ขวดละประมาณ600อ่ะ จริง อันไหน อ๋อไอเนี่ยเหรอไอนี่เหรอ อ๋อ เออ อันนี้ค่ะ หมดเลยค่ะจริงๆมันทาหน้าแต่นิวเอามาทาตัวด้วยอ่ะ98ได้เยอะ ค่า pH อะ เยอะมากเลยนะ อันนี้ขวดประมาณ 1,300 1,300มันไม่ค่อยได้ใช้ไง เอาออกไปเลยก็ได้นะได้เผื่อเจ๊องเจ๊แอนเผื่อคนอื่น ไอ้อ้วน อ้วน นอนทำไมตรงนั้นน่ะ ทาครีมกันแดดยัง คือเขาทามาดำปีเลย ร่องรอยการทา เขาไม่ได้ใส่อะเขาไม่กลับไม่ว่า
ลงไปแล้วสาม พี่แอร์พี่อีกแล้วก็
ไม่ว่าเป็นเพื่อนเหรอ
อ๋อ
มาเร็ว เขารอ
จ๋า
อ้วนอ่ะ อ๋อ เลยเดี๋ยวไปหา
นี่อาบน้ำแล้วก็มาใช่ไหมหรือเอาน้ำลูบหัวแล้วก็
ที่อำพรางตัวเองอะ เอาไว้หนูเอาออกมาแล้วไง
เอาเหรอ
อยู่ที่เจนี่เดี๋ยวเอาให้
เอาออก ร้อนเปิดหัว แล้วกลับไปนอนกับแฟนแล้วกัน
แดด นี่ไงแดด
อะไร
น้ำเล่นน้ำมันเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ อาจจะ
พี่แม็ก <laughs> รู้ตัวเองเลยอ่ะ เดินกลับเข้าไปเองเลย แหมหลอกให้คนลงน้ำด้วยใช่ปะ โอ้ย
เอาเฮ้ยเป็นเหมือนกันเลย เขาจะขึ้นไปนอนข้างบนเหรอซอนไปปะ มึนอ่ะ อยากร้องเพลง จะถามว่าถุงยาเมื่อวานในห้องน้ำอยู่ไหน พี่ค่ะถุงยาเมื่อวานในห้องน้ำอยู่ไหนถุงที่จะหมด
เพลงจะมีไหมสักคนมาเปลี่ยนชีวิตของฉันเธอคือใครเริ่มต้นร้องไง เธอคือใครอะ ช่วงชีวิตที่เคยรักใคร ไม่เคยล้อเล่นกับหัวใจ เดี๋ยวก็รู้ ไม่ตื่นเต้นคือเจอ MJ เจอ MJ ไปแล้วแล้วแบบ โอ้ยเกือบไปเดียว ไม่เคยล้อเล่นกับหัวใจ ไม่เคยล้อเล่นกับหัวใจเธอคือใครอะช่วงชีวิตไม่อยากได้เนื้อจำไม่ได้มันร้องไง
แต่ว่าทุกคนเขามาคบกันไม่นานเขาก็ไป
ทุกคนแป๊บเดี๋ยว
แต่สุดท้ายก็ยังเสียใจ
แต่ว่าทุกคนเข้า
แต่ว่าทุกคน
มาคบกัน
ไม่นานเขาก็ไป
ไม่นานเขาก็ไป
สุดท้ายก็ยังอะไรนะ
แต่สุด นานเขาก็ไป แต่สุดท้ายอีกเหรอ เอาใหม่ร้องแต่แรกเลยช่วงชีวิตที่เคยรักใครไม่เคยล้อเล่นกับหัวใจ แต่ว่าทุกคนเข้ามาคบกันไม่นานเขาก็ไป แต่ละครั้ง ต้องคอยทุ่มเท และทุกและสุดท้าย ยังเสียใจ เจ็บจนคุ้นเคย เจ็บจนคุ้นเคย ต้องไม่เหลือใครเลยเหรอ จะแค่เพียงต้องการแกล้งกัน ให้ฉัน พบเจอแต่ความเจ็บช้ำใจความ แป๊บนึง จนไม่รู้ ว่ารักแท้หน้าตา เป็นเช่นไร ที่รักกันจริง จะมีไหมสักคนเปลี่ยนชีวิตมันยังจุกอยู่แต่เดี๋ยวอาจจะลงก็ได้ดูก่อน รักจริงไหมอยากจะรู้จะมีไหมสักใจที่ได้เจอเธอใช่ไหม หนูมี จะมีไหมสักใจจะได้เจอเธอใช่ไหม
สักจะมีไหมสักใจจะได้เจอเธอ
จากหรือเจอ
เจอเธอ
เจอเธออยากรู้เธอคือใคร